5เฮ้ยจะเตะถ้วยไหมล่ะจะเตะถ้วยไหมล่ะ โอ้ยเอาไว้ใส่ของก็ได้นี่ แอดมินเก็บอุปกรณ์นี้แอดมินน่ะ
หาที่หลบลมก่อน
เฮ้ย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  เตรียมอุปกรณ์ด้วยนะจ๊ะ
ผู้ใดเอาเหรียญไป
เดี๋ยวเราจะมี นักกีฬานะครับ VIP นะครับที่จะมาร่วมเล่นเกมนี้นะครับ ขอพลังเสียงปรบมือ ปรบมือมาก่อนแล้วปรบมือ ปรบมือให้กับเด็กชาย นทีด้วยนะครับ เด็กชายนทีนะครับ ขอมาจากน้องเมย์นะครับน้องเมย์บอกเด็กชายนทีมาเล่นด้วย เด็กชายที่โกมาจากขอนแก่นยังเล่นได้เลย นะ
มีเด็กชายที่โกนะคะ เด็กชายชิด
ประจำที่
แล้วก็เด็กชายเมฆสตอรี่
ประจำที่นะคะ
ชายนาทีนะคะ
อ้าวน้ำคือว่ามาเหรอพี่น้องแอดมินน่ะแบ่งหน้าที่กันได้ล่ะ
น้ำกินนะขนม
แกะลูกโป่งแกะลูกโป่งเนี่ยน้ำมาแน่น้ำมา5 ขวดนะ เอาน้ำมา5 ขวดยกมาเลยจ้า นักกีฬาประจำที่
นั่นเห็นบ่นั่นเขาไปแข่งของเนี่ยคนนี้ เสื้อข่อยเอาไปหาเลย
ทิ้งระยะห่าง ทำเหมือนเดิมนะคะ หมุนเข็มนาฬิกา5 รอบรอบตัวเองปฏิบัติ ปฏิบัติ พร้อมกัน
บ่าวนุแกล้งแอดชิดนะคะ
ไปคนละ
รอบหนึ่ง หมุนเลย 1 2 3 4 5เอาเลย ดื่มน้ำแล้วก็ล้างหน้าตัวเองนะจ๊ะ หมดแล้วเป่าแป้งเลยใครหมดก่อนเป่าแป้งเลยนะจ๊ะ หมดต้องหมดครับต้องหมดนะครับ
เด็กชายพันธุ์นะลุงแกล้งนะลุงพลแกล้งลุงพันธุ์นะคะ เอาพี่โกเป่าใส่ลุงพันธุ์นะคะ